ความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้นะครับ พิจารณาจากดาวศุกร์ที่โคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์และดาวราหูในราศีมีนนะครับ ราศีกรกฎเนี่ย ราศีมีนเป็นภพสุภะคือ house ที่เก้าของชาวราศีกรกฎนะครับภพสุภะหมายถึง ความสุขในทางวิมุตติสุขทางศาสนาทางปรัชญาทางอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ความสุขในทางที่แบบว่าทางไกลๆอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็มาดูนะผลกระทบความรักก็จะมีอยู่สามอย่าง หนึ่ง หนึ่ง ชาวกรกฎจะเจอรักต่างถิ่นต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม หรือเป็นคนที่อยู่ไกลกัน เพราะว่าดาวมันไปกองอยู่ในภพสุภะความรักคุณไปอยู่ในภพสุภะ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะ activate อะไรใครเข้ามาตรงนี้ก็จะต้องเป็นคนทางไกลคนที่อยู่ในลักษณะต่างชาติต่างศาสนาต่างความเชื่อต่างวัฒนธรรมกับเรา นะครับข้อที่สอง อารมณ์ของชาวราศีกรกฎนะครับอารมณ์ที่แบบว่ารักแต่เป็นรักแบบกึ่งศรัทธาฉันรู้สึกศรัทธากับคนคนนี้จังฉันรู้สึกว่าเขาจะนำพาชีวิตของฉันไปในแง่ของความสุขทั้งในเรื่องของทางโลกและทางธรรมได้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องระวังนะเพราะว่ามันส่งอิทธิพลมาจากดาวศุกร์กับดาวราหู ซึ่งมันสร้างความลุ่มลุ่มหลง แต่มันลุ่มหลงในภพสุภะเพราะฉะนั้นการที่มันไปลุ่มหลงในภพสุภะซึ่งมันเป็นภพที่เกี่ยวกับเรื่องความดีความงามมันจะทำให้คุณมองอีกฝ่ายดีเกินไป มองอีกฝ่ายดูเป็นบุคคลในอุดมคติเลยอะแบบดีจังเลยฉันจะอยู่กับคนนี้มันจะดีจังอะไรเงี้ยแต่คุณอย่าลืมนะว่าถ้าเกิดว่าบรรยากาศเหล่านี้มันเกิดขึ้นภายในเดือนเมษายนน่ะมันอาจจะเป็นเรื่องหลงมากกว่านะครับแต่อย่างไรก็ดีให้พิจารณาคนเหล่านี้แหละนะครับคนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับ ข้อที่สามก็คือระวังเรื่องการนำความเชื่อหรือว่าการนำค่านิยมอะไรของตัวเองมาตัดสินคนรัก จนอาจจะกลายเป็นความขัดแย้งทางความคิดเช่นถ้ามีฝรั่งเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆแล้วคุณได้คบกับเขาจริงๆในเดือนเมษายนแต่พอคบไปแล้วมันมีปัญหาในเรื่องที่ว่าวัฒนธรรมมันไม่ตรงกันแล้วคุณก็ไปพยายามไปทีตว่าก็เนี่ยคนไทยเขาต้องทำแบบนี้นะเนี่ยครอบครัวคนไทยต้องอย่างนี้คุณต้องมาสู่ขอนะคุณต้องอย่างนั้นคุณต้องอย่างนี้นะหมอจะบอกให้เขาไปเลยนะคุณ เพราะว่าไอ้ดาวดาวราหูมันดันไปกองกันอยู่ในราศีมีนซึ่งซึ่งมันเป็นภพสุภะด้วยอ่ะคือถ้าคุณพยายามพูดชี้นำในสิ่งเหล่านี้อยู่เรื่อยๆในเรื่องของวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันแล้วพยายามจะให้เขาเปลี่ยนวัฒนธรรมมาเป็นเรามากๆแล้วเนี่ยเจ๊งครับไม่ดีเลยนะ